คลิปนี้นะคะจะเป็นวิธีการตัดสาหร่ายนะ เอาไว้พันกับข้าวปั้นนะคะ บางหน้าที่เราไม่สามารถวางหน้าไว้บนข้าวได้ เราก็สามารถใช้สาหร่ายตรงนี้นะคะ เป็นตัวพันนะคะ ที่จะทำให้หน้าซูชิเนี่ยยึดติดกับข้าว ซึ่งวิธีการตัดนะ เราจะตัดสาหร่ายเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราสามารถตัดชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้เลย นะคะ แบบ อันนี้เราสามารถตัดเก็บไว้ใส่กระปุกได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรา ทำหน้าซูชิเนี่ย มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็จะไม่เสียเวลา เราสามารถเตรียมไว้ได้เลยนะคะ นะคะ มันก็จะได้ชิ้น เล็กๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยเราเอาไว้สามารถเอาไว้พันได้เลยนะคะ ชิ้นก็จะประมาณนี้เลย เล็กๆ เราสามารถเก็บแล้วก็ เตรียมไว้แล้วก็สามารถทำนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการตัดสาหร่ายในรูปแบบต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูการทำหน้าซูชินะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ